ขอบคุณมาอีกนะคะ เออ ไม่เปิด
เปิดสิเว้ย เออใจร้อนจังวะ เอามานี่ มึงก็กดปุ่มแค่เนี้ย โถ่ไอ้ควาย
นี่ใจเย็นหน่อยได้ไหมฉันเพิ่งไปทำงานวันแรกเอง
โอ้ข่าวร้ายคืออย่างนี้นะพอดีนักฝึกสัตว์เขาไม่สามารถมารับบักหำชิปวันนี้ได้อะ
เอ้างั้นคุณต้องเอาเขากลับบ้านงั้นเหรอคะ
เปล่าเธอต้องเป็นคนเอาไป
เฮ้ยฮะ ฮะเดี๋ยวฉันเหรอไม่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 มีทางอย่างแน่นอนเลย
ไม่เหรอไม่ได้ไม่ได้สำหรับบักหำชิปเพราะถ้ามึงอยากมีอาชีพทำแล้วก็มึงต้องเอาไอ้บักหำชิปกลับบ้านไปด้วยเข้าใจไหม
แล้วทำไมคุณไม่เอากลับบ้านเองล่ะคะ
เฮ้เฮ้เฮ้พอดีฉันมีแม่อยู่ที่บ้านอะแค่มีสัตว์ขนปุยแค่ตัวเดียวก็ขนลุกพอแล้ว
พริกหมาทุกคนชอบพริกหมานะฉันว่าทารกคงกินไม่ได้หรอกนะงั้นก็ใส่ไปในเครื่องปั่นสิ
โอ้นายพูดเองนะกูหมายถึงพริกหมาไม่ใช่เด็ก ปั่นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม มาปั่นด้วยกันรีบมา
เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ได้พบหน้ามาเล่นดีกว่า
เหี้ยอะไรเนี่ย ฮะแม่อายุสิบเก้าส่วนลูกอายุแปดขวบแล้วพ่อไปไหนอ่ะ ก็มาอยู่ในคุกนี่จะไม่เหลือเหี้ยแล้วให้ตายเถอะฉันต้องทำงานพิเศษไปจ่ายค่ายาฉันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนั่นนั่นเนสโกจังเหรอ เฮ้ย เนสโกจัง
เร็วฉันทำมาแล้วฉันทำมาแล้ว
เดี๋ยว เอาแล้วนะเฮ้ย
เนสโกจัง
ผมจะปกป้อง เนสโกะจังเอง
ไปนะ
เยี่ยม
อย่าทำอะไรโง่ๆไหมล่ะนายว่าจะไปต้องถามด้วยซ้ำ
เนี่ย
บอกชื่ออาหารสีน้ำเงินมาหน่อยสิบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่มันสีม่วงไอ้สัส
โอ้หมอบอกเราทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเรากันแน่เนี่ยเฮ้ยหมอว่ามีทางพูดเราอ้อมแล้วเพราะฉะนั้นหมอจะขอพูดคนตรงๆเลยว่า เขาดำ
ไม่ใช่เพื่อนนั้นสิแควกไบเออร์อะ
โอ้เข้าและนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเพื่อนยืมเงินแล้วไม่ยอมคืน เออโอ้ ชิบหายแล้วเอาไงดีวะปลอมตัวแม่งเลยแล้วกัน อรุณสวัสดิ์ใช่กันครับท่านเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะน่ะ โอ้ชิบหายแล้ว
อ้าอ้าโอ้แม่เจ้ามึงจะคืนกูเมื่อไหร่ฮะแค่ห้าบาทอะฮะมึงจ่ายกูมาสักทีนี่แค่ห้าบาทเนี่ยฮะ
มึงเอาเงินไปซื้อหนวดปลอมได้หนวดปลอมนั่นราคาเท่าไหร่วะยี่สิบบาทเพื่อน
อ้า อ้าวแม่เจ้า
แค่ห้าบาทต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้แม่เจ้ามึงเอาห้าบาทกูคืนมา
นั่นมันปาร์ตี้ริมสระใช่ไหมเนี่ย ทิ้งระเบิด และนั่นคือวินาทีที่ฉันจำได้แควกไมเยอร์ไม่มีสระว่ายน้ำสักหน่อย
โอ้ย
ผมจะแกล้งน้องด้วยพุกกระดาษไปกันเลย
โอ้ ฉันเข้ามาแล้ว
เอาให้ตายมีประตูอีกชั้นหนึ่งอะทีนี้ยังไงต่ออะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องนิรภัย โปรดระบุเสียง
กูเองเคาน์เตอร์เอาเงินมานี่สิ
ยืนยันการพิมพ์เสียง โปรดระบุจุดของคุณ
นั่นมันโคตรเจ๋งมาพอดีได้ไงวะน่ะ เอามาไม่ได้พอดีหรอกฉันแค่ใช้จูบฉันพังระบบมันข้างในอ่ะ
นายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยคือใคร
ฮ่า เต่า
เฮ้ยคุณตาจิบาน่า ทำไมเรายืนดูนะวะ มาช่วยกูดิ นี่คือคำขอให้คนช่วยเหรอวะเนี่ย มองไปเลยนักหนาเนี่ยมาช่วยกูด้วย เฮ้ย กูไม่อยากช่วยคนหยาบคายอย่างมึงไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ไอ้
เดนิสพูดคำแรกแล้ว
จริงเหรอ
เดี๋ยวฟังหน่อย เอาเลยลูก พูดอีกรอบเลย
ครูวันนี้มันเกิดกูทุกคนคงลืมหมดแล้วแหละ
มึงด้วยใช่ไหมซ็อกกี้ ไม่กูไม่ได้ลืมนะเพื่อน
มึงโกหกกูใช่ไหมโทษฐานที่มึงโกหกกูจะคำใส่หน้ามึงอยู่ดีแหละเออ
เมื่อกี้เขาจะทำอะไรนะแม่
Holy shit
เฮ้ยเอาไปซะนี่มันบ้านกู
เอาให้ตายไปอันมันเกิดอะไรขึ้นแค่ทำเงียบนาย
มึงทำใช่ไหมตายใส่ลูกกระ
อืม ซุปมันเย็นแต่สลัดมันร้อนเป็นไม่ได้ไงวะ
ผมอยากแต่งงานกับลูอิส
ฮะอะไรนะ เอาละไอ้กริฟฟินกูอยากให้มึงเอาเช็คนี้ไปแล้วก็เอาไปจากชีวิตลูกสาวกูซะ
ฮะเป็นล้านเลยอ่ะพี่
แต่กูไม่เอา
ลูอิสอาจมีค่ากับคุณแค่หนึ่งล้านดอลลาร์แต่สำหรับผมนั้นเขาไม่มีค่าอะไรเลยห้ามพูดใส่ไมค์นี้และฉันจะซื้ออะไรก็ได้ที่นายต้องการนายชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ มาทำอะไรที่นี่ล่ะ เอาเราบอกฉันนายอยากได้อะไรอยากได้อะไรเดินไปหาเลย นายชอบสีอะไร รู้หรือยังว่านายอยากซื้ออะไร มันจะแพงไหม
ใช่
มันจะทำให้ฉันจนไหม
แน่นอน
มันคืออะไร มันคือของเล่นไหม
ไม่
มันคืออาหารหรือเปล่าไม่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 กูไม่ซื้อรถไม่ไม่อย่าอย่ามึงออกมาไอชิบหายไม่ไม่ไม่
ก็ผมอยากได้อ่ะ ไหนบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ไง
อ่าเอาละได้เวลาเอาไปปล้นละ
มึงใส่อะไรวะเนี่ย ก็มึงบอกให้กูใส่หน้ากากอะสำหรับการปล้นสีไม่ใช่การโควิดไอ้ควาย นั่นหน้ากากอะไรของมึง